สวัสดีครับเราอยู่กันที่ House of Benedict เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ไป
เขามีที่ถ่ายรูปอยู่ข้างในนี่ไง
มันหล่นไม่ได้ไง อันนี้ก็ ทาโกยากินะครับที่ ได้ส่วนลด20 บาทจากคูปองเข้าร้านนะครับเอ้ยเข้า อะไรวะเข้า House of Benedict นะครับ จาก199เหลือ179 บาท10 ลูกสูตรลับจากโอซาก้า เขาว่าแบบนั้น ดูดิโอ้ยมันยังเคลื่อนไหวอยู่เลย โอเคกินกันดีกว่า มันมีอะไร เมนูที่สั่งชื่อเมนูอะไร
ไข่มุกลาวา
ฮะ
ไข่มุกลาวา
ไข่มุกลาวาชีสอันนี้ทาโกยากิ10 ลูกแค่19 บาท อ๋อใช่แล้ว บรรยากาศ นี่เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับก็จะมาเจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ม้าหมุนนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดกินน้ำนะ แล้วก็มาส่อง หาม้ากัน ประมาณนี้ นะ โอเค เราปล่อยให้คุณผู้หญิงเช็คอุปกรณ์ส่วนชั้นบนนี้ก็จะเป็นเตียงบวกบอร์ดนะ surfboard นะครับ surfboard ไหมหรือว่าเรือแคนู surf สิเนี่ย surf นะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคนก็คือจะเข้ามาถ่ายรูปกัน ตามปกตินะครับ ชั้นบนมีอะไรชั้นบนไม่มีอะไร นะครับแล้วก็จะมีจุดที่ เราไปถ่ายรูปกัน ก็คือตรงที่คนนั้นแต่ว่าผมก็คงไม่ได้ถ่าย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ชั้น2อยู่ตรง surfboard นะ <coughs> ก็คุณผู้หญิงได้รูปแล้วก็ ค่อยสบายใจหน่อยนะเพราะว่าขามาทะเลาะกันนิดนึง นะครับอันนี้ก็นี่ตามนี้ ส่วนของกินก็ มีเป็น food truck นิดหน่อย มีอะไรมียำมีทาโกยากิมีบลูเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ toast สักอย่าง ประมาณนี้แต่ว่าเราก็กินแค่ทาโกยากิกับน้ำชาของร้าน นาลีแดงไปนะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม เช็ครูป เช็ครูปเป็นไงบ้างเช็ครูปเป็นไงบ้าง ฮะ
ใช้ได้หนึ่ง
เช็คได้หนึ่งรูปถ่ายไป20รูปไปถ่ายต่อ
หัดว่าถ้าเราหัด
ว้าว art gallery นะครับ โคตรจะเท่ มีชื่อศิลปินด้วยนะ28,000ไม่มีแมวก้างมา ก็จะประมาณนี้นะครับ ว่า อันนี้นะครับมาสะดุดกับภาพนี้นะครับ ชื่อภาพว่า Boom Boom Cat นะครับใครสนใจก็ตามนั้นแหละมาซื้อได้สวยดีนะชอบ ก็ คุณนายถ่ายรูปไป บรรยากาศห้อง ของไก่อบฟางครับ ถอยมาดูครับเราก็จะเห็นคนสวยนั่งอยู่ครับ บ๊ายบายกล้องนะครับบ๊ายบายกล้องนะครับ นี้ก็สนับสนุนโดยพัดลม ฮาตาลินะครับ เพราะว่ามีอยู่ ทั่วเลย <laughs> โอเค เราก็คงมี ภาพบรรยากาศคลิปอยู่แค่นี้แล้วครับ เพราะว่า เดินกันสักพักก็เหนื่อยแล้วล่ะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ ลากันไปก่อนกับคลิปนี้ วับ แล้วต้องเที่ยว ต้องไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้เราก็มาอีกที่ที่สองก็คือ The Oxygen นะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันว่า ข้างในเป็นยังไง แต่ว่าบางคนก็อาจจะเคยมาละแต่ว่าเราไม่เคย โอเค ไปดู ครับ The Oxygen ครับ เราก็ไป เข้ากันเลย
ปีใหม่มาอากาศเย็น
ได้คิวแล้วนะครับ ขวาและซ้ายนะ หมุนมาสิ ไป คนชอบไปแล้ว ตรงไหนของโลกอย่าบอกนะว่าแดดร้อนตรงนั้น โอ้แดดเลย โต๊ะที่เราได้มานั่งนะครับ โต๊ะอยู่ตรงไหนครับ E27 ติดริมทะเลนะครับ
เราก็แถมหมดด้วยหนึ่ง
แล้วก็มดแดงก็จะอยู่กับข้างล่าง นี่คือวิวที่เราได้นั่งนะครับ ก็สำหรับ เดี๋ยวเราดูว่าสั่งอาหารยังไง แต่สวยนะ โอเค สั่งอาหารไปแล้ว ตอนนี้คือเดินถ่ายรูปตาม เดินตามถ่ายรูปอันนี้คือวิวสำหรับตอนช่วงเวลา 4:30 4:30 อารมณ์ก็จะประมาณนี้ แล้วก็คนก็จะฟอร์มไปอยู่ตรงนั้น โอเค เรียกแล้วตามไปถ่ายรูปจ้าไป อีกทีตอนนี้บรรยากาศของเวลา 4:30นะครับ ที่เราอยู่ตรงร้าน The Oxygen นะครับ โอ้ดูคลื่นทะเล สวยไหม แล้วก็นางแบบอยู่ตรงนี้ นางแบบนางแบบนางแบบแม่บ๊ายบายนางแบบผมแบบผมก็ล้มเลยหาเลย <laughs> ไป
ไปนู่นดีกว่า
หาข้าวกินกันดีกว่า เดินมาพบกับอาหารนะครับเพราะว่าตะกี้เราเดินกันนานไปหน่อย กุ้งผัดสตอกะปิ อะไรนะต้มตำปูม้าน่าจะ1ตัว แล้วก็ ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ แล้วก็รอข้าวปลา 2 จาน
อืมใหญ่มาก
โอเค
ทิชชู่ใหญ่มากค่ะ ทานค่ะ
โอ้ย สมใจ สมใจหรือยัง เดี๋ยวต้องรอเวลาพระอาทิตย์ตกให้ดูอีกตอนนี้ 4:30 พระอาทิตย์จะตกกี่โมง ฮะ
อุ้ยดูสิ
ไม่รู้ไง โอ้กินข้าวกันดีกว่า กินไปบ้างบางส่วนนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณนาย ไม่พูดครับแดกอย่างเดียวโอเคไป ครับผมเหรอ อันนี้อร่อย นี่อร่อย อันนู้นอ่อนไป โอเคจ้าค่อยว่ากัน หลังจากที่เรา ได้ทำการเคลียร์ บิลเสร็จแล้วนะครับก็จบไปที่ 1,128 บาท วันนี้เป็นบรรยากาศตอน 5:30 นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ เดินทางกลับบ้านกันเลย ก็ หลังจากนี้ก็คงจะกลับแล้วล่ะเราไม่ได้ค้างนะครับ โอเค นี่คนก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะครับบรรยากาศที่ร้านก็ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับโอเค แค่นี้แหละครับทุกคนหมดทริปนี้แล้ว
โอ้ร้อนมากเลยอ่ะ
ทริปนี้ ก็น่าจะจบกันแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบาย หยุดแล้วต้องเที่ยวนะครับ